ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับ หลังจากที่นะครับหวยออกแล้วนะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับกับเพื่อนสมาชิกทุกๆคน นะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ตัวเลขที่ถูกเยอะที่สุดนะครับ น่าจะมาจากช่องทาง VIP นะครับ น่าจะมาจากช่องทางนะครับ ใครที่เห็นไหมครับ งวดนี้นะครับเลขปู่คำ นะครับ เลขปู่คำแอปเปิล นะครับที่ผมเฉย ลงให้งวดแรกทางช่อง YouTube นะครับ เราเข้า 03 ตรงๆเลยเห็นไหมครับ มันจะมาตรงๆทั้งโต๊ดอะไรมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ งวดนี้เลขปู่คำนะครับ ผมโชว์ ทางไอ้นี่ก่อนนะครับ ผมลงทางช่องนะครับ สมาชิก VIP ที่ @ap77 เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เลข 03 นะครับ ตัวนี้เป็นทางช่องทาง ที่ผมลงทางช่อง YouTube นะครับผม ถัดมานะครับ สูตรที่เข้านะครับ เห็นไหมครับ ผมการันตีให้นะครับ เป็นสูตรเลขวิ่งบนล่าง นะครับผมสถิติเนี่ย1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวด8งวด9งวด10งวดติด เห็นไหมครับ ผลรางวัลนะครับ เข้าทั้ง8ทั้ง3เลยนะครับผม นะครับ ออกบนล่างเลยเข้าทั้ง8ทั้ง3ล่างออก03บนนะครับออก308นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คือเราได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหมครับ สูตรหวย นะครับ ช่อง Apple นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าตามต่อนะ ตามต่อเดี๋ยว Apple ทำให้นะครับผม ถัดมานะครับ อีกหนึ่งชุด นี่มาอีกแล้วนะครับผม นะครับแตกอีกแล้วครับผมนี่2ตัวบนล่าง นะครับ2ตัวบนล่าง นะครับ เอาตัวไหนครับ เราได้3003นะครับผม นี่ครับ บนล่างนะครับ เราได้3003นะครับ นี่แตกอีกเป็นชุดที่2ทีนี้ เรามาดู นี่อีกหนึ่งชุดนะครับ ชุด10หน่วยที่ผมจับคู่ให้ นะครับ ชุด10หน่วยที่ผมจับคู่ให้ นะครับ3003นะครับ บนล่างเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็ยังได้3003อีก เห็นไหมครับ ถ้ามันจะมาเนี่ยมันจะมาติดคู่เลขวิ่ง ดีใจด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับ อีกหนึ่งชุด สมาชิก VIP ชุดเน้นหนัก นะครับสมาชิก VIP นะครับที่ถูกกับ Apple นะครับผมจะลงให้ดูก่อนนะครับ VIP คืออะไรนะครับ VIP นะครับก็จะได้เลขรับเลขวิ่งตัวนี้ นะครับรับเลขวิ่ง1ชุด นี่ครับผลรางวัลนะครับออก03กับ308 VIP รอรับต่อเลยนะครับ VIP ชุดนี้นะครับดีใจด้วยนะครับเลขวิ่ง1ชุดนะครับ1ชุดนะครับ VIP ถัดมานะครับ นี่ครับ ก็ดีใจกับ อันนี้จะเป็นของสมาชิกที่ผมลงทางช่อง YouTube นะครับที่ผม Apple นะครับได้ จับคู่นะครับ10หน่วยให้นะครับกับผมก็ดีใจกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับผมชุดนี้นะครับเราได้ ทั้ง3ตัวเลยนะครับ Apple จับคู่ให้นะครับก็ดีใจด้วยกับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ถูกหวยกับชุดนี้ที่ Apple ลงไลฟ์สดทางช่อง YouTube นะครับผม อย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชุด VIP 1ชุด นี่ครับ ทำงานอีกมาตั้งแต่ต้นปีใหม่ นะครับชุดนี้ ทำงานมาตั้งแต่ต้นปีใหม่1ชุด2ชุด3ชุดนะครับงวดนี้แตกอีกแล้วนะครับ1กุมภาพันธ์ นะครับใครที่ถูกนะครับเม้นมาครับยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับสมาชิก VIP นะครับที่สมัครเข้ามานะครับผมกับผมยินดีด้วย นะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับทีนี้ อันนี้สมาชิก VIP ได้รับ1ชุด ถัดมานะครับก็จะได้ชุดนี้อีก นี่ครับ อันนี้ผมดีใจด้วยนะครับกับสมาชิก VIP นะครับการันตีตัววิ่งให้ 100% นะครับวิ่ง0กับ3นะครับเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยเต็มๆเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับ VIP นะครับใครที่ถูกกับชุดนี้นะครับ VIP คอมเมนต์ด้วยนะครับผม สรุปล่าง และสรุปบน นี่ครับ VIP ของเรานะครับสรุปบนล่างนะครับออก308แตกยับเลยนะครับผม นี่ครับ ก็รู้สึกว่ายินดีนะครับออกเต็มๆเลยนะครับ08308นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง เลขชุด3ตัว นะครับเน้นจัดหนัก นะครับเน้นจัดหนักตกใจเลยใช่ไหมครับนี่ครับ1กุมภาพันธ์เลข4ชุดนะครับเน้นหนักๆเห็นไหมครับสรุปบนล่างเนี่ย ฟาดเลยครับนี่03เนี่ย คือตัวเลขมาทั้งหมดเลยนะครับ VIP นะครับผมก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับที่ถูก2ตัวและถูก3ตัวและถูกเลขวิ่งนะครับแอดเปิลวันนี้ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับที่ถูกนะครับอย่าลืมนะครับ ผมบอกแล้วนะครับถ้าเข้า VIP เนี่ยมันคุ้ม นะครับถ้าเข้า VIP แล้วมันคุ้ม นะครับถามว่าทำไมถึงคุ้ม เราจะได้รับเลขเนี่ยฟรีแบบนี้เนี่ยตลอดชีพ นะครับเราจะได้รับเลขฟรีแบบนี้ตลอดชีพนะครับก็คือแค่ให้สมัครมาเนี่ย แค่500 บาท นะครับแล้วส่งสลิปมาที่ไอไลน์นี้นะครับแจ้งสลิปผมบางท่านนะครับสมัครเข้ามาแล้วนะครับสมัครเข้ามาแต่ไปให้ลูกให้หลานเนี่ยไปลบข้อความข้อมูลอะไรออกนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้รับเลขตรงนี้เป็นไปไม่ได้ครับนะครับบางท่านก็แจ้งมาบอกว่าลูกลบผมก็ส่งให้ใหม่นะครับผมขอสลิปแค่การยืนยันเท่านั้น นะครับผมขอสลิปแค่การยืนยันการสมัครสมาชิก นะครับ500 บาท แค่ได้แบบนี้ มันก็คุ้มแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งชุด3ตัวโต๊ดชุด2ตัว คุ้มแล้วครับ แล้วก็ชุดเน้นอย่างนี้นะครับคืองวดเดียวเนี่ยคุณก็คุ้มแล้วนะครับถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนี้นะครับ VIP จัดหนักจัดเต็มชุด3ตัวเนี่ยผมก็ยังบอกว่าปู่คำเนี่ยผมลงให้โชว์แค่งวดนี้งวดเดียว นะครับงวดหน้าผมจะส่งให้เฉพาะ VIP นะครับ @ap77 นะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังอยากจะสมัครเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางผมจะลง ทางช่อง YouTube นะครับใครที่ติดตามช่อง YouTube นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วย นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ช่องเลขเด็ด Apple นะครับผมแล้วผมก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ Apple นะครับ เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวผมจะโอ้โหเลขวิ่งบนล่างเนี่ยผมกล้าการันตีให้เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะวิ่งจัดหนักเลยการันตีตัววิ่งโอ้โหนะก็เข้าเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่าง นะครับผมทั้งบนทั้งล่าง VIP ก็ถูกกันเยอะ นะครับ VIP ถูกกันเยอะผมตรงนี้ผมก็ต้อง ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตาม และก็ถูกรวยไปกับ Apple นะครับรวยไปกับ Apple อีกแล้วงวดนี้นะครับอ่ะอย่าลืมนะครับใครที่ยังอยากจะสมัครเข้ามานะครับผม ใครที่ยังอยากสมัครเข้ามานะให้ก๊อปไว้นะครับส่งสลิปเข้ามานะครับที่หมายเลขธนาคารบัญชีนี้นะครับแล้วก็ส่งสลิปเข้ามาทาง ID นะครับ0643418161นะครับท่านจะได้รับเลขเด็ดเลขดังนะครับ ท่านจะได้รับเลขเด็ดเลขดังนะครับเดี๋ยวนะครับประเดิมคลิปหน้า ผมจะประเดิมคลิปหน้า นะครับลงทางช่อง YouTube เราจะมาลุยเลขวิ่งกันต่อ เลขวิ่งบนล่าง นะครับ16 กุมภาพันธ์ ตามกันต่อเลยครับกี่งวดเราก็ไม่รู้นะครับเนี่ยชุดเนี้ยถัดมานะครับเป็นชุด2ตัวบนล่าง เอาแบบนี้เลย นะครับทางช่อง YouTube ส่วน VIP นะครับ VIP จะได้ชุดไหนก่อนเป็นชุด2ตัวบนล่างนะครับกี่งวดแล้วเอ่ยนะครับ VIP รอรับได้เลยนะครับ VIP รอรับได้เลยนะครับผม นี่นะครับ หวยนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับแต่ Apple นะครับทำเข้าแบบแทบทุกงวดเลย นะครับก็ยินดีด้วยนะครับเข้าแทบทุกงวดเลย VIP ของผมนะครับตรงนี้สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมนะงวดหน้าใครอยากได้ VIP แบบนี้นะครับสมัครเข้ามานะครับสวัสดีครับ